สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาล่าท้าผีฮะที่ลีลาเพชรหนึ่งหนึ่งครับเขาบอกว่าที่นี่ของเขาแรงฮะ ก็ผมก็รู้ว่าจะแรงขนาดไหนครับแค่เข้ามาในนี้ผมรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างฮะ ครับโอ้เป็นพื้นที่ที่แบบ น่ากลัวฮะผมว่าน่ากลัวน่ากลัว ไปฮะตามมา นี่ฮะเข้ามาสิ่งแรกสิ่งที่สำคัญนะ คุณจะเจอนี่ครับ เขาเรียกว่ากระจกฮะ กระจกในภาษาจีนเรียกว่ากระจกโอกาเกียมถ้าเป็นยันนี่เขาเรียกว่ายันโป๊ยขวย นะ น่ากลัวจริงฮะห้องหนึ่งศูนย์แปดเชิญเข้ามา มันเป็นอะไรที่แบบว่าน่ากลัวมากว่าเฮ้ย โหคุณ ผีเสื้อสมุทรครับ เชิญตามมาคือเราดูบรรยากาศโดยรอบเนี่ยเสาอากาศด้วยโอ้น่ากลัว ในนี้ครับผม ผมสัมผัสถึงกลิ่นฮะ มันเป็นเป็นกลิ่นชีฮะ น่ากลัวมากฮะนี่ครับเราถึงกันแล้วฮะ ห้อง นี้ครับ ที่ ชื่อห้องหนึ่งหนึ่งหนึ่งฮะ เอ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เป็นห้องที่ มีประวัติมาครับผมได้ทราบทราบมาว่า เป็นประวัติมีหญิงตายครับไม่ได้นุ่งผ้าลอยน้ำมารัชดาแหลมเรียบ ครับ ก็ ผมจะใจกล้าลองลองเปิดไปดูเลยนะ โอ้คุณ ไม่ออกว่ะ ผมผมสุดแรงแล้วนี่คุณคุณตากล้องคุณมาดูคุณดู สุดแรงแล้วคุณผมดึงไม่ออกคุณ ผมว่ามันใช่แล้วแหละผมว่ามันใช่แล้วแหละ ผมจะลองใหม่ฮะ ไม่ออกแล้ว ลองเป็นมารยาทที่ดีลองต้องต้องเคาะก่อน มันเปิดออกมาเองฮะ เสียงน่ากลัวโอ้โอ้โอ้ คุณคุณ ประตูปิดมาเองฮะ เฮ้ย คุณครับ
ผี
ผีผีอะไรคะเนี่ย
ผีสามบาท
มึงไหนดูดิครับ
<laughs> สามบาท
มึงมึงกลับไปฮะมึงมึงกลับมึงกลับไปเลยไอ้ผีสามบาทนี่ โอ้ไม่ไหวแล้วฮะ เฮ้ยคุณอีกอีกตัวฮะ ผีอะไรฮะเนี่ย
ผีถ้วยแก้ว
ครับการล่าท้าผีของเราวันนี้ก็ขอจบฮะมาอยู่ในขัตฤกษ์หน้าเราจะไปล่าท้าผีที่ไหนโปรดติดตามชมครับขอบคุณครับมึงมึงไปเลยมึงไปเลย